นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นหัวเกียร์ของเครื่องจีนทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะ เล็กนะครับ ตัวนี้จะเล็ก ตัวนี้จะเล็ก ตัวนี้จะจะโตนะครับ เดี๋ยวเรามาใส่ดูครับว่าจะ ใส่กับ โครงเกี่ยวข้าวแบบนี้ได้หรือเปล่านะครับ นะครับก็ใส่ได้ครับสำหรับหัวเกียร์ของจีนเครื่องจีนทั่วไปนะครับ ก็ใส่ได้นะครับ ก็เขาคงจะทำมาแล้วครับว่าให้ใช้ได้กับ ทั้งของ Honda แท้และก็ ของ เครื่องทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ คือรูเขาทำมาเผื่อแล้วครับ เผื่อเขาทำมากว้างนะครับ ผมถึงแนะนำให้ใช้มีแหวนด้วยนะครับ นี่ครับรูเขาจะทำมา ค่อนข้างจะกว้างนะครับในสามสามรูตรงนี้นะครับ ยาวแล้วก็กว้างนะครับเขาก็ทำมาเผื่อแล้วนะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับ อยากจะ ได้นะครับใบชุดตัว ตัดข้าวนะครับโครงตัดข้าวโครงเกี่ยวข้าวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ราคา ถูกมากๆนะครับร้อยนิดๆนะครับ